แมวมองลุง
ทำไมมันไม่อ้วนเลยวะ
มันไว้หุ่นไงป้าเออ เก็บแล้วเก็บมาแล้ว มาเลยสเวตเตอร์ฮูดป้ายใหม่ ป้ายฟ้า ว้าวมากอะลงตู้แล้วเข้าโกดังเลยเนี่ยเนี่ยป้ายนี้เบน มาเซมาเซป้ายฟ้าจ้า มาดูค่ะจะปังปุริเย่แค่ไหนนะพี่นะ โอ้ยทำไมเลิศอย่างนี้เนี่ยมีแต่ของเลิศเลิศของสวยๆมาลงทุกวันเลยเสียงเป็นอะไร <laughs> ด่าตัวเองก็เป็นนะคะ เล่นเองอุ้ยใหม่เว้ย ตัวแรกก็ใหม่เลยเว้ย ป้าตกใจป้าบอกกลับบ้านแล้ว สองพันเก้าร้อยบาทมาเลยมีกี่ลูกเมื่อเช้ามาลงกี่ลูก สามสิบกว่าลูกเท่านั้นช้าหมดอดนะจ๊ะมาเดือนละครั้งเด้อเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียคิดให้สิบเปอร์เซ็นต์น่าจะไม่เกินสิบห้านะคุณพี่เป็นเบอร์รองนะนี่งานสวย ถ่ายรูปแป๊บนึงก่อนโม้ก่อน
แก๊ปตัวนี้แก๊ป
ป้ายนกแก้วไม่มีเหรอ
นกแก้วยังไม่เข้าเลยป่ะ
ยังไม่เข้าเหรอ
รู้สึกจะมีดอกไม้ถึงจะเข้า ดอกไม้อ่ะป้าจากดอกไม้ไหม
รู้จักสีเหลืองนั่นใช่ป่ะ
ใช่
ป้ายนกแก้วกับดอกไม้ฮะ
โอ้นาวีบิ๊กโลโก้
หน้ามืด
ไปยัง ไปแล้วนะ
ป้าสวัสดีค่ะลุงสวัสดีค่ะขายดีๆนะ
ป้าลงสวัสดีค่ะ
ข้าว
แก๊ปจ้าตัวนี้แก๊ป
ตัว โว้ย แก๊ป big logo เลย ใครรับรีวิวส่งฟรีนะคะ กลัวมาไลวิ่งจังเลย ไล่เข้ามา มัดย้อมลดลดไปพี่จ๋า เสียงรถมันน่ากลัวจังเลยอ่ะ นอติก้าค่ะตัวนี้ ทำไมเพลงดับ
มัสซิโม
ตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ detail เก๋มาก ดี ซี ค่ะ ตัวนี้ big logo เลยนะ ใหญ่มาก ระวังก่อน ผมงอกเสียง เอส ด้วยนะเว้ย <laughs> Hollister ค่ะ บางคนแยกทำราคาได้นะคุณพี่ พูม่า โอ้โห มีแบรนด์ให้ลุ้นทุกกระสอบนะคะ ไม่กระตุกกระตุกวะเนี่ย แบตจะหมดเดี๋ยวไปเอาที่ชาร์จก่อน
ค่อนข้างใหม่นะพี่นะ สภาพค่อนข้างใหม่อยู่นะ อันนี้รัสเซล ป้ายห้อยตัวนี้ดู ผ้าค่อนข้างสะอาดพี่ ของเด็กมีค่ะคุณพี่ของเด็กมี พิงค์อุ้ยค่อนข้างใหม่ค่อนข้างสะอาดเลย เอช แอนด์ เอ็ม
มีแบรนด์ให้ลุ้นทุกกระสอบเลย ใครรับรีวิวส่งฟรีนะคะ
Forever ผ้าค่อนข้างสะอาดเลยนะคะ รุ่นนี้ให้แค่ สองพันเก้าร้อย พอ ซิปปนสวมนะคะ แบบนี้เด็กนักเรียนชอบซื้อไปใส่นะ ใส่คลุมทับชุดนักเรียนไปเลยเนาะ
ขายาวเลยพี่เอ ยาว งานใช้ได้นี่
อเมริกัน
อเมริกัน มีคนรับหรือยัง
สะอาดอยู่ ใครจะซื้อไปบริจาคก็ได้นะ
เออ เมื่อกี้ป้ามาถามอยู่เนาะ ดูสีดิ สีชมพูพาสเทล อะไรนี่ ของเด็กรีวิวไปแล้วค่ะคุณพี่ คุณพี่รักแชทบอกขอรีวิวได้เลยนะคะ เดี๋ยวส่งรีวิวให้ดูนะ
ฟอก แชมเปี้ยน งานสะอาดนะ
งานค่อนข้างดีเลย ใครรับรีวิวนะคะ ค่าส่งไม่ต้องจ่ายนะ ทางโกดังจ่ายค่าขนส่งให้นะคะ กระสอบรีวิว ส่วนกระสอบใหม่ค่าขนส่งจ่ายปลายทางนะคุณพี่ American Eagle บางคนเอาไปซักเอาไปรีดจะยิ่งดูใหม่นะเนี่ย เด็กนักเรียนชอบมากนะ ซิปสวมปนกันเลย Adidas ค่ะตัวนี้ ดิสนีย์ อันนี้ป้ายดิสนีย์เลย
ตัวนี้พิงค์โอ้โห มึง มึงมาดูในกล้องเลย
อุ้ยเหมือนนิโก้เลยไอ้มุก
เฮ้ย โอ้ นี่ใส่เสื้อผ้าสีนี้ไม่ได้นะ
เออ
ไม่ขาวนี่ใส่ไม่ได้นะ
แครปแครปหน้าจอลอย สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ งานค่อนข้างสะอาดอยู่นะคุณพี่กระสอบ สี่สิบห้า โลนะคะ ใครรับรีวิวส่งฟรีไปเลย